โรงเรียนบ้านแดงราษฎร์สามัคคี เป็นโรงเรียนประถมขนาดเล็ก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 1 ตั้งอยู่หมู่ที่ 6 ตำบลบ้านเหล่า อำเภอบ้านฝาง จังหวัดขอนแก่น ในพื้นที่ 6 ไร่ 3 งาน 80 ตารางวา เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาล 1 จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 112 คน จำนวนห้องเรียน 9 ห้องเรียน โดยโรงเรียนมีการแบ่งพื้นที่การใช้งานดังนี้ 1. อาคารเรียน 1 อาคาร แบ่งออกเป็นห้องเรียนอนุบาล 1 ห้อง ห้องเรียนประถมศึกษา 4 ห้อง ห้องสำนักงาน 1 ห้อง ห้องประชุม 1 ห้อง สนามเด็กเล่น 1 สนาม สนามฟุตบอล 1 สนาม โรงอาหาร 1 หลัง บ้านพักครู 1 หลัง ห้องน้ำ 2 หลัง เรือนเพาะเห็ด 1 โรงเรือน แปลงเกษตร 1 โรงเรือน วิสัยทัศน์ โรงเรียนบ้านแดงราษฎร์สามัคคี พัฒนาการเรียนรู้ให้ได้มาตรฐานตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน มุ่งเน้นให้นักเรียนมีความรู้และมีคุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ปรัชญาโรงเรียน อัตตานัง ธัมมยันติ ปัณฑิตา บัณฑิตย่อมฝึกตน คำขวัญของโรงเรียน ประพฤติดี มีน้ำใจ ใฝ่การเรียน เพียรทำประโยชน์ อัตลักษณ์ กิริยาดีวิถีพอเพียง เอกลักษณ์ โรงเรียนส่งเสริมวิถีชีวิตเศรษฐกิจพอเพียง สีประจำโรงเรียนแดงเทา บริหารงานโดย นายประจักษ์ ราทวงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียน นางสาวศิโรรัตน์ ช้อยกระโทก หัวหน้ากลุ่มบริหารวิชาการ นางนวนิดา นิลเขียว หัวหน้ากลุ่มบริหารทั่วไป นางสาวแสนโสม ศรีสมบัติ หัวหน้ากลุ่มบริหารงบประมาณ นางสาวหนึ่งฤทัย คำสุด หัวหน้ากลุ่มบริหารงานบุคคล นางสาวสุพิญญา หานภูเขียว ตำแหน่งครู นางสาวพัชรี ดอลิเคน ครูอัตราจ้าง นางสาวสุขิตา สิงห์โคตร เจ้าหน้าที่ธุรการ มีครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด 7 ท่าน โรงเรียนมีการส่งเสริมครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มีการพัฒนาโดยการเข้าร่วมการอบรม มีการนิเทศการจัดการเรียนการสอน ส่งผลให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีความรู้ ความเชี่ยวชาญในการจัดการเรียนการสอน โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เน้นการใช้สื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีที่ทันสมัย ภายใต้การสนับสนุนของโรงเรียน มีการติดตั้งจอโทรทัศน์ทุกห้องเรียน พร้อมด้วยระบบอินเทอร์เน็ตไร้สาย ทั่วทั้งโรงเรียน นอกจากนี้โรงเรียนได้ส่งเสริมด้านอาชีพ ทักษะชีวิต เช่น การปลูกเห็ดเพื่อจำหน่าย การปลูกผักสวนครัว การแปรรูปอาหาร และด้านการส่งเสริมด้านกีฬาให้กับนักเรียน มีการสอดแทรกวินัย คุณธรรม จริยธรรม ให้กับนักเรียนในทุกๆวัน รวมถึงกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมลูกเสือ เนตรนารี โดยได้รับความร่วมมือจากคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้นำชุมชน ผู้ปกครอง ศิษย์เก่า ที่ให้การสนับสนุนกิจกรรมต่างๆ ด้วยดีเสมอมา ผลงานนักเรียนที่สร้างความภาคภูมิใจ อาทิ ได้รับรางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศการแข่งขันโครงงานอาชีพ ได้รับรางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศการแข่งขันน้ำพริกผักสดเครื่องเคียง ระดับเขตพื้นที่การศึกษา งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน และได้รับรางวัลเหรียญทองอีกหลายรายการ นอกจากนี้โรงเรียนยังได้รับรางวัลจากหน่วยงานของภาครัฐและเอกชนที่เชิญชวนให้เข้าร่วมการแข่งขัน ผลการทดสอบระดับชาติ 1. ผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน RT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ปีการศึกษา 2564 มีผลการทดสอบคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ 2. ผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน NT ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2564 มีผลการทดสอบเฉลี่ยรวมทั้งสองสมรรถนะสูงกว่าระดับประเทศ 3. ผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2564 มีผลการทดสอบสูงกว่าระดับสพฐ.
จากผลงานต่างๆ ล้วนมาจากความร่วมมือ ร่วมแรง ร่วมใจ จากทุกๆฝ่าย ผู้บริหาร คณะครู ผู้ปกครอง ตลอดจนองค์กรผู้มีอุปการะคุณ ทำให้โรงเรียนมีผลงานที่เป็นเกียรติคุณ ภาคภูมิใจมาสู่โรงเรียนบ้านแดงราษฎร์สามัคคี อาทิเช่น รางวัลบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย โรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับทอง โรงเรียนดีศรีตำบล และได้รับการประกันคุณภาพภายนอก พุทธศักราช 2564 ถึงพุทธศักราช 2568 จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน การศึกษาปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน จะเห็นได้ว่าโรงเรียนบ้านแดงราษฎร์สามัคคี มีความมุ่งมั่นพัฒนาอย่างต่อเนื่องตามวิสัยทัศน์ของโรงเรียน ด้วยการบริหารที่เป็นระบบ และมีส่วนร่วม ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีความรู้ความสามารถ อบรมสั่งสอนพัฒนาศิษย์ให้เป็นคนดี คนเก่ง เพื่อพัฒนาประเทศชาติต่อไป